เนี่ยไม่ใช่
เพื่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ คุยที่บ้านไม่รู้เรื่อง
เออ
ล้อเล่นล้อเล่น นี่นะคะเดี๋ยวทางสตาฟ บี เอ็น จะไปทุกๆโต๊ะนะคะช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยค่ะเพราะว่าโรงเรียนนี้เนี่ยคือจริงๆบุญเนกับไบร์ทเนี่ยคืออยากจะทำบุญอะไรเกี่ยวกับอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเพื่อนก็เลยหาที่ที่จะไปได้ก็เลยดีใจมากแล้วก็ทุกอย่างที่จะเอาไปคือเป็นประโยชน์แก่น้องๆหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพวกสมุดดินสออะไรทุกอย่างที่แบบเขาอยากจะได้ที่เขายังขาดแคลนอยู่นะคะ
ครับ ใช่แล้วก็
ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
ที่นี่ไม่มีใครเคยบริจาคด้วย
ใช่ใช่ไหมใช่พวกเราเป็นที่แรกนะคะพวกนี้เป็นที่แรกเป็นเจ้าแรกของโรงเรียนนี้เลยค่ะ
เออ เป็นเจ้าแรกครับผม เออ
ใช่ก็อยากให้ทุกคนร่วมทำบุญด้วยกันขอบคุณนะคะเดี๋ยวฝากไว้กับสตาฟ บี เอ็น นะคะ
อ่าคนละพันสองพันนะฮะ อ๋อเยอะไปเยอะไป
<laughs> ตามศรัทธาใช่
ตามศรัทธาตามศรัทธา
สนุกไหมคะ
โอ้ไม่ร้อยรู้ว่าพือเลย
เด้อ
เต้นเหมือนไหม
แรงวันนี้
เออเอวหักเร็ว
แรง โอ้ยร้อยนะ
ร้อยเลย
ร้อยดิ
เออ
ร้อยนะเออ
ร้อยเลย แรงแรงเป็นคำเดียวเลยร้อยร้อย
<laughs> ได้อีก
อะไรเหรอ
เนพูดภาษาใต้ตอนนี้เนพูดได้หลายคำแล้ว ร้อย หลาว เป็นนะร้อยหลาว อ๋อ ทุกคนอาจจะงงว่าคำนี้เป็นภาษาใต้หรือเปล่าแต่เนไม่รู้ใบพูดบ่อยมากเนได้ยินบ่อยมากทำไมก็จะบอกว่าเนียงอ๋อ
อ๋อ
เนก็เลย อะไรละเมงอ๋อ
อ๋อ มันคือ มันแปลเหมือนแบบจิ๊กจ๊ะอะ อะไรแบบเนี้ยนึกออกปะ
อ๋อก็เหมือนเขาแบบว่าอย่างเช่นก็คล้ายๆที่เขาบอกว่าเมงใช่ไหม
เออ อ๋ออะไรอ่ะเออ
อ๋ออ๋อมันเป็นคำพูดออกมา
อ๋อ อ่า
แม่อ๋อ อ๋อได้เขาแล้วเวลาแม่ไม่ให้ตังค์แม่อ๋อ
เออ อย่าตั้งใจอย่างนั้นดิเออ
อ๋อโอเค อ่ะร้อยเราอ๋อ ไฮ อ่า ไฮ
อ่า
โอ้ยได้หลายคำค่ะได้หลายคำตอนนี้ได้เป็นลูกครึ่งหลายจังหวัดแล้ว พูดได้หลายภาษามากตอนนี้เราทำอะไรต่อ
อ่าเรามีพิธีการอะไรต่อฮะ
สอยดาวลูก
สอยดาวก็คือจับฉลากนั่นเองใช่ไหมคะ
สอยดาว
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะให้น้องสองคนนะคะ
อืม